ประเภทของพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดนะคะหนึ่งก็คือ orientation orientation ก็คือพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าเพื่อการอยู่รอดค่ะหนึ่งนะคะ <laughs> ก็คือ kinesis ค่ะ kinesis นะคะก็คือการเคลื่อนที่เข้าหาหรือเคลื่อนที่ออกจากสิ่งเร้า โดยมีทิศทางไม่แน่นอนค่ะ อย่างเช่นการเคลื่อนที่ของพารามิเซียมสองก็คือ taxis นะคะ taxis ก็คือการเคลื่อนที่เข้าหาหรือเคลื่อนที่ออกจากสิ่งเร้า โดยมีทิศทางแน่นอนค่ะ
มีโดยสารแล้ว ครับผม
ไปคริสตัลปาร์คครับพี่
คือเรื่องบาร์ใช่ไหม
พี่เอ้าเฮ้ยพี่
ชื่อพี่คุ้นๆเนาะ
บัวขาวป่ะพี่
หน้าคล้ายไป
แฟนคลับพี่ตัวจริงเลยอะ
ว่าไงอยากจะรู้ความฝันของแต่ละคน อยากจะรู้ความฝันว่าเขาอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ความฝันของผมคืออยากเป็นนักมวย
รีเฟล็กครับ เกิดขึ้นในสัตว์ทุกชนิด พฤติกรรมนี้พบมากในสัตว์หลายเซลล์ชั้นต่ำ เช่น หนอนแมลง สำหรับในสัตว์พวกสัตว์ชั้นสูงก็ยังมีพฤติกรรมนี้อยู่บ้าง รีเฟล็กต่อเนื่องหรือ chain of reflex ครับ เดิมเรียกว่าสัญชาตญาณ เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด จะไม่เกี่ยวข้องกับรีเฟล็กเลยครับ เช่น
มาร์ทมาร์ทรถเป็นอะไรอ่ะ
กุญแจหาย สตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ลองกินนี่ดูสิ เพราะกินแล้ว เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
พฤติกรรมการเรียนรู้นะคะมาจาก ประสบการณ์ที่ได้รับในอดีต คือพฤติกรรมที่เกิดจากการเรียนรู้แบ่งออกเป็นหลายประเภทก็คืออันแรกนะคะก็จะเป็นความเคยชินความเคยชินจะเป็นพฤติกรรมการตอบสนองกับสิ่งกระตุ้นที่ได้ รับจากการติดต่อดำรงชีวิตในสัตว์ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ก็จะแสดงออกมาในช่วงแรกๆ
ลอง
พฤติกรรมการเรียนรู้แบบที่สองนะครับก็คือแบบมีเงื่อนไข เป็นพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าสองชนิด ก็คือสิ่งเร้าแท้จริงกับสิ่งเร้าไม่แท้จริง จากการศึกษาทดลองของอีวานพาฟลอฟ
พบว่าเมื่อสั่นกระดิ่งและให้อาหารสุนัขที่หิว สุนัขจะหลั่งน้ำลาย หลังการทดลองแบบนี้มาหลายครั้ง พบว่าถ้าสั่นกระดิ่งเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้สุนัขหลั่งน้ำลายได้ สิ่งเร้าคืออาหารซึ่งเป็นสิ่งเร้าที่แท้จริง หรือสิ่งเร้าเงื่อนไข
การเรียนรู้โดยการลองผิดลองถูกเป็นพฤติกรรมของสัตว์ที่ต้องเผชิญต่อสิ่งเร้าโดยไม่ทราบว่าสิ่งนั้นจะเป็นผลดีหรือผลเสียต่อตัวมัน ถ้าตอบสนองแล้วเป็นผลดีต่อตัวมัน มันก็จะตอบสนองต่อสิ่งนั้น แต่ถ้าเป็นผลเสียต่อตัวมัน มันก็จะไม่ตอบสนองต่อสิ่งนั้น สัตว์ต่างๆ จะใช้เวลาในการเรียนรู้รูปแบบนี้แตกต่างกัน
ในกรณีการทดลองของสกินเนอร์ที่ใส่หนูไว้ในกล่องที่เราเรียกว่า Skinner Box Skinner Box นี้ ถูกออกแบบให้มีแป้นกดอยู่ด้านหนึ่งของกล่อง และหากหนูไปโดนแป้นกดนี้ จะมีอาหารตกลงมาในถ้วย ดังนั้นขณะที่หนูเคลื่อนที่ไปมาในกรง ก็จะมีโอกาสไปถูกแป้นกดนี้ อาหารจะตกลงมาในถ้วย ในระยะแรก หนูยังไม่เรียนรู้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างการกดที่แป้นกดกับการได้รับอาหาร แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำๆกันหลายครั้ง หนูจะเรียนรู้ความเชื่อมโยงของทั้งสองเหตุการณ์นี้ และจะกดแป้น เมื่อต้องการอาหาร หนูแต่ละตัวจะมีวิธีกดแป้นต่างๆกัน
การฝังใจเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สิ่งมีชีวิตตั้งแต่แรกเกิดครับและอยู่ในช่วง เวลาชีวิตที่จำกัดเท่านั้น
เอาไข่เป็ดมาให้แม่ไก่ตัวนี้ฟัก
คงอยากมีลูกจริง
รวมทั้งหมด 8 ฟองด้วยกันถึงเวลาฟักไข่ที่แม่ไก่ฟัก ลูกเป็ดก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละตัว 2 ตัวค่ะ 8 ฟองแต่ว่าเสียไปฟองหนึ่งเลยมีลูกเป็ดทั้งหมด 7 ตัวนะคะ แล้วแม่ไก่ก็ทำหน้าที่แม่ค่ะ ดูแลลูกเป็ดเป็นอย่างดีทั้งๆที่ไม่ใช่ลูกของตัวเองคงไม่ทราบอะนะคะ
เกิดการฝังใจประมาณ 36 ชั่วโมง หลังจากนั้นฟักออกจากไข่เท่านั้น หลังจากที่ฟักออกจากไข่เท่านั้น ระยะนี้เรียกว่าระยะวิกฤต
การใช้เหตุผลเกิดกับสัตว์ที่มีสมองส่วนหน้าเจริญดีโดยอาศัยประสบการณ์เดิมมา พบในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้น
កុំបាច់មកខៃរៃ
ตัวเองเขามีของขวัญจะให้อะ
จริงเหรอ น่ารักจัง งั้นเดี๋ยวใส่เลยนะ เขาน่ารักไหม
อย่าลืม ต้องยาหม่องขาวตาลิงถือลูกท้อ
ลองเนเจอร์กิฟเอ็กซ์ตรัค
เฮ้ยอยากเป็นแบบนี้จังอ่ะ
กินเยอะๆสวยอ่ะเนี่ยกินแล้วผอม
ใช่ใช่
อ้วนทำไมมึงกูหุ่นเรียงอ่ะ สวยขึ้นนะเนี่ยธรรมดา
ไม่อะ
พฤติกรรมทางสังคมของสัตว์คือพฤติกรรมที่สัตว์สปีชีส์เดียวกันใช้ติดต่อสื่อสารกันค่ะ
ค่ะ เช่น 1. การสื่อสารด้วยท่าทาง เป็นท่าทางที่สัตว์จะแสดงออกมาแบบง่ายๆ หรืออาจจะมีหลายขั้นหลายตอนก็ได้
พี่หมีพี่หมี
ว่าไงน้องเด็ก
พี่เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เจโปมานานแล้วใช่ไหม
โอ้ นานโข
เด็กๆถามอะไรพี่หมีอย่างดี
ว่าไป
ทำไมพี่เจโปถึงไม่รักเด็กๆเลยอ่ะ
น้องเด็ก
อะไรเหรอพี่หมี
น้องเด็กพอจะมีสัก200ไหม
เด็กๆมีอยู่250
นั่นแหละ200พอขอบใจมาก
ค่ะ2นะคะ คือการสื่อสารด้วยเสียง จะใช้เสียงเพื่อเรียกคู่ผสมพันธุ์ค่ะ
นก ตัวผู้ปั้มใหญ่เลยครับ ผลิตลูก
การสื่อสารด้วยการสัมผัส คือการสื่อสารด้วยการใช้อวัยวะสัมผัสกับสัตว์พวกเดียวกันหรือสัตว์ต่างชนิดกัน
โอ้แต่ลูกโอ้คนดีของแม่ แม่รักแอร์นะลูกนะหนูก็รักแม่ค่ะ Happy birthday ลูกรัก แม่ แม่รักแอร์นะหนูก็รักแม่ค่ะ
การสื่อสารด้วยสารเคมีจะใช้สารเคมีที่ชื่อว่าฟีโรโมน ซึ่งถ้าหลั่งออกมาแล้วจะมีผลต่อสัตว์สปีชีส์เดียวกัน เช่น การบอกอาณาเขตและการดึงดูดเพศตรงข้ามค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ คือการสื่อสารด้วยรหัสแสง จะพบในสัตว์ที่มีกิจกรรมตอนกลางคืน เช่นหิ่งห้อยค่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
โอ๊ยไม่ยอม
เล่นต่อ เล่นต่อดีกว่า เล่นต่อเล่นต่อเถอะนะ
ใช่
บายบายทิงกี้วิงกี้
บายบาย
บายบายดิปซี่
บายบาย
บายบายลาล่า
บายบาย
บายบายโพ
บายบาย